ตีหนึ่งตีหนึ่งเหมือนมันจะลงช้ากว่าเราด้วยนะเว้ย
ผมลงข้างหน้าเหยียบเหรียญให้ทางออกสะพานอ่ะ
เออ ไอ้ตี้เล่นเป็นจัดเลยนะเว้ยตี้กล้ามทองอ่ะ
มาเล่นขวานะ มาเล่นขวานะพี่ตรงมาร์คชมพูผมเลยอ่ะ
เออ เข้าใจ
เหยียบแล้ว
เฮ้ยเจ็บหน้านั่นเจ็บหน้าเบอร์สองเจ็บ
อุ้ยเอา
โอ้โหโลมาเล่นอะไรวะ
ตัวหลังเข้า พี่เด่นมันกำลังมาซ้ำผมไม่ได้
ขยับมาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมคานลงล่างนะคานลงล่าง เนี่ย มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันไม่ทันยามันไม่ทันยา
นะ
เนี่ย
เดี๋ยวชุบให้แป๊บนึง
อยู่ตรงบ้านสองนะ
ได้อยู่พี่โอเคโอเค ใช่ใช่
เดี๋ยวผมวางให้บ้านไหน บ้านดมม้าชมพูอ่ะ
ให้เท้าขึ้นเท้าขึ้นมาบนหัวเราเนี่ย
เฮ้ยเท้าขึ้นเท้าขึ้น
บนหัวบนหัวบนหัวบนค้างบนค้าง
เฮ้ยบนหัวโดน 96บนหัวโดน96
เจ็บเจ็บ ไอ้แสดงว่าเจ็บจัดวะเจ็บมากเลยตัวเนี้ย
พี่เดชบ้านผมมีตัว มาเพิ่มนะฮัลโหล
ดาวปะ
ยัง
ทีม
ยัง
ตรงไหนมาเพิ่มอ่ะ
มาซ้อนตรงนั้นไงตรงไอตัวที่มันยิงผมดาวอ่ะฝั่งตรงที่ยิงผมดาวอ่ะ เดี๋ยวผมมาให้เออหน้าพี่เดชเลย
มันไปตรงไหนแล้ววะไอ้ตัวชิดอ่ะ
มันมีคนโค้งไกลๆให้ด้วยนะ
ไม่รู้อ่ะ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะไม่ต้องรีบนะไม่คุยกันเยอะๆนะไม่คุยกันเยอะๆไอ้นี่ไงหน้าพี่ตัวนึง เจอแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีปืนอ่ะ
ผมวิ่งขึ้นขวามามาชมพูนะ
ลงมามีเท้าลงมามีเท้า
ใช่เหรอพี่
ใช่
ได้ไงหน้าพี่
ยิงอยู่อ่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ข้างๆเองเลยโลมา
มันถอยมันถอยมันถอย
ถ้ามันไม่ชุบกันมันก็เหลือ2ตัวแล้วว่ะตี้มันอ่ะ
ใช่ใช่มันถอย
มันเจ็บ มันเจ็บลงมามันเจ็บ
ไม่ดาววะพี่
หน้าพี่หน้าพี่
เท้าขึ้นนะลงมา
มันเจ็บแล้วนะพี่
4 เมตรโดน4 เมตรดาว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 
โยกว่า
สวยมีอีกปะมีอีกปะ
มีอีกมันถอยลงน้ำไปพี่โป้ตามหน่อยพี่โป้ตามหน่อยมันถอยลงน้ำไป
ดาวอยู่นะตัวเนี้ย ครับน้อง
ตามไปเลยพี่นั่นแหละ
จริงๆฟาร์มดีกว่า
ฟาร์มเลยก็ได้นะเว้ยไม่ต้องไปมันไม่ต้องไปก็ได้นะเว้ยไม่ต้องไปหรอก
ฟาร์มไปก็เสียเวลาไม่เจออีก
ฟาร์มเอาของดีกว่า
เผื่อไม่เจอ
เดี๋ยวพี่
เล่นฟาร์มมัดอัดตัวดีกว่าแบบนี้ ใครมีเหรียญป่ะวะ
มี400
200 300
ปีโป้มีเท่าไหร่ขอเหรียญหน่อยปีโป้
สามมีสามมีสาม
มา เดี๋ยวเราไปยิงเมืองซ้ายดีกว่าไปยิงเมืองซ้าย ยิงเมืองเดิมอ่ะ
เมืองเดิมอ่ะนะ
แลกปืนฮิวแลกปืนฮิวติดตัวไปด้วยเด้อ
เออ
ได้
น่าจะได้ใช้อยู่แหละปืนฮิวอ่ะ
มาตามมาตามมา ของน่าจะมีกันแล้วใช่ปะของน่าจะมีกันแล้วเนาะ
มีแล้วพี่
เกาะสามเออเนี่ยมันต้องเกาะสามทุกคนอย่างนี้แหละ
มีแล้ว
จะได้อุ่นใจหน่อย เคลียร์สะพานคู่เลยเราชิวไหวไหว ค้าง หายเลยใช่ไหมตอนนี้มันหายเลยใช่ปะคนดู ตอนนี้มันหายแล้วปะ
หายแล้วไม่ค้างเลยอ่ะผมดูอ่ะไหลลื่นปื๊ดเลย
ไอ้มีใต้ตีนอ่ะได้ยินเสียงเท้า ลงมาก่อน อยู่ไหนวะเนี่ยตู้นะตู้ เปิดก่อนเปิดคม
เอลครับ น้องเอล
ไอ้ดาวเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว ตกใจอ่ะมีตกใจอ่ะบอกเลยมีตกใจอ่ะ
ดาว จะดาวจะดาว
เรียบร้อยดาว
ใจอ่ะนั่งแรกของกันอยู่อ่ะ
ใจอ่ะผมบอกเลย
กำลังเทรดของกันอยู่อ่ะหวานเลย
มีเอ๋ออ่ะ
ไอ้โกซ่าเอ็กซ์มีตัวนี้มาครับ
เอาเลยครับเอาเลย ผมไม่เล่นนะกอซ่า
ตรงนี้โต้ตอบได้
แต่ถ้าไม่มี
เนี่ยเกาะสี่เนี่ยแลกกันไว้เลยก็ได้นะเว้ยใครมีเหรียญแลกเกาะสี่ไว้เลยใส่เกาะสี่ดีกว่าเกาะสามไม่ค่อยดีนะ
ขอซ่าเอกนะเนี่ย
ไหนอะ คุยผมเอา
เออเล่นไปเนาะ
พี่เศษมีเหรียญเท่าไหร่อ่ะ
มี200
เอามาหน่อยเอามาหน่อย
เอาไป
โหกอดสี่หมดเจริญเจริญเด้อ
เอ้ยมีคนกำระเบิดมีคนกำระเบิดมีเสียงกำระเบิด
ช่วยพี่โป้ช่วยก่อนแล้ว
ไหนป้ามันระเบิดแตกอ่ะ
ดูนะ
ขอบคุณนะ
ปล่อยดีกว่าปล่อยดีกว่าไม่รู้ว่ามันกี่ตัวว่ะ ในเมืองเราชุบกันอยู่อ่ะ กลับเข้าไปเอามันได้นะไปในเมืองเราเนี่ย
ครับผมว่าไง
เอาคิวกันในเมืองดีกว่า
ขอเหรียญหน่อยขอเหรียญหน่อย
พี่มี100เดียวเอง
แล้วค่อยโดดไปเล่นเมืองอื่น
พี่คนนั้นอ่ะขาด100อ่ะพี่เบอร์2มีปะ
มี
มึงจะเอาไปทำอะไรวะ
ซื้อประตูว้าให้พี่อ่ะ
อ๋อ ชุบเกิดแล้ววะเกิดกี่ตัววะได้ดูปะ
เฮ้ยหลังเข้า
เฮ้ยเยอะเลยนะ
ดาวหนึ่ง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 
สวยดันเข้าไปหาเลยดันเข้าไปหาเลยดันเข้าไปหามาเลยเดี๋ยวพี่คมให้ดันเข้าไปหามาเลย
กดให้หน่อยกดให้หน่อย
ตัวทองตัวทองดาวดาวดาวตัวซ้ายดาว
สวย
พี่เดชผมตั้งประตูว้าไปเลยนะ
เฮ้ยพี่โดนพี่โดน ไอ้ว่าหมดว่ะ
Dominating.
มาพี่เดช หน้าผม
มาบ้านไอโลมาบ้านไอโลมา
มา
ไอ้ซ้ายซ้ายบ้านซ้ายบ้านปิโป้ เอ็งปิดซ้ายก่อนปิโป้ปิดซ้ายก่อนปิโป้ไอ้ดาวแล้วสวยเลยบ้านปิโลมา
ซ้ายดาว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 
อยู่บนบ้าน
อยู่ตรงไหนอยู่บนบ้านปะ
จะดาว ดาว
สวย
ตายหมดปะ
ของอยู่นี่
สวย
ขอบคุณนะ
ไปเข้าเมืองเราดิไปเข้าเมืองเราดิโดดออกไปเล่นที่สูงดีกว่า ไอ้ไม่
มาเลย
ไปเล่นที่สูงไงดีแล้ว
น้ำเด็
เดี๋ยวปิโป้เล่นกับพี่ข้างบนนะไอโลมาอยู่ข้างล่างอ่ะใครมีเหรียญวะกี่ร้อยอ่ะมีเหรียญคนละกี่ร้อยวะ
ได้
มี1,400มี1,400
โอเคถือไว้เลยโลมาถือไว้ถือไว้
ผมหมดแล้วผมซื้อประตูวาร์ปไว้
ถือไว้โลมาเฮ้ยมีคนขวามือมีคนขวามือ
เฮ้ยใครเฮ้ยมีตัวมันจะไปชุบ
ยิงดิยิงดิ
ไป
สองตัวสองตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึง
แล้ว
ไหลเข้าไปยิงมันได้นะไหลเข้าไปยิงมัน มันอยู่ไกลไปว่ะพี่ว่าไม่ต้องไปดีกว่าว่ะ ไปดีกว่าวะ
ไป
ผมว่าไปหาที่เล่นก่อนดีกว่าไปหาที่เล่นก่อนพี่
ดักเรา
เอาไปพี่จะพาเองไปเล่นข้างบนอันนี้ไง
เดี๋ยวพา
โอเค
อยู่บน
ดิดไปเลย
ได้
ป้ายได้ไหม
เดี๋ยวเล่นข้าง
ที่เหลือก็เล่นข้างล่างไว้อะเล่นใต้คางอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูกันมันตั้งประตูไว้
พี่ดิดไปก่อนเดี๋ยวดูหลังไว้ให้ไปดิไปดิไปเดี๋ยวดูหลังไว้ให้
ไอ้นี่ไงมีคนวิ่งอยู่ เจ็บมาก
ว้าว
เจ็บมากไอ้บอแดง
จออยู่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 เฮ้ยใครบังอ่ะ
เอาเลย
ตาดาว
ดาว
อ่ะแล้วมี
เองต้องลงไปเล่นกับไอโลมาเนี่ย
Rampage.
โลมาไม่น่าไหวข้างล่างอ่ะ
ลงไปดิลงไปดิเบอร์สองอ่ะเบอร์สองเล่นกับโลมาไงบอกไปแล้ว มันเลยได้ป่าวะออกไปยิงมันเลยได้ไหม
ได้ดิมัน
จบไป
ปัญญาแป๊บนึง
เจ็บแล้ว
ออกไปเลย
ก่อน
ออกไปเลยแล้วก็รีบเข้ามาเออ มันชุบกันยังอ่ะมันชุบกันแล้วน่ะขอบบ้านอ่ะ
ดาวดาว
เจ็บมากตัวทองหนึ่งตาสามตัวสามตัวตาไปหนึ่งแล้วเล่นได้
ดาว
Killing spree.
ไปดาว
วางประตูวาร์ปแล้ว
ดาวหมด
หมด
สวย
หมดสวยว้ากลับมาว้ากลับมา
มีเหรียญป่าวะพี่จะแลกประตูวาร์ปอ่ะ
มีเมา
ทิ้งหน่อยทิ้งหน่อย
ตกนะ
ทิ้งเบอร์สองทิ้ง ไอ้โลมาเก็บไว้โลมาเก็บไว้ แลกตรงตุ้มม่วงก่อน เดี๋ยวเราเข้าเนี่ยเราเข้าเล่นเนินสะพานเนี่ย เดี๋ยวเราแป๊บแลกประตูวาร์ปก่อนเดี๋ยวตามไป เดินเข้าไปดูหน่อยก็ได้นะเว้ยไอ้เหี้ยทำไมของถูกจังวะ ประตูวาร์ป100เดียวเอง
ตู้ฟ้า
ตู้ลดราคาไงพี่
ตู้ฟ้าไง
เออมันลดตู้ม่วงด้วยนี่หว่าไอ้เหี้ยโคตรถูกอ่ะ100เดียวประตูวาร์ปอ่ะ ซื้อติดตัวไว้ก็ได้นะเว้ย
ไม่ทัน
จาก1,000เหลือ100อ่ะ แค่ขอแค่พี่ยิงดาวตัวหนึ่งอ่ะสวยเลยอ่ะ
ผมมีระเบิดสี่ลูกเลย
ให้ผมครบได้ผม
ผมมีระเบิดสี่ลูกเลยว่ะพี่เดช
ได้ป่ะ
มันอยู่ตรงไหนของบ้านวะโลมา
ไม่รู้พี่ลอง
เดี๋ยวทิ้งระเบิดให้พี่เดชไประเบิดทิ้งให้
ขอ
เฮ้ยโดน100ตัวทองแล้วน่ะตัวทองแล้วน่ะ
ดาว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 
มาดิมาดิมาดิ
ทำยาก่อนนะขึ้นไปเลย
กับระเบิด
ระเบิดผมใส่ก่อนแล้วใส่ก่อนแล้วพี่ จะดาวจะดาวข้างล่างนั่นน่ะสวย
หมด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 
เดี๋ยวบูมีระเบิดห้าลูกก็
ดีมใส่เกาะไว้ให้เมื่อกี้
อะไรนะพี่
ขอบคุณนะ
ระเบิดห้าลูกกับตัววับ
เอาแค่ระเบิดอะระเบิดกับซ่อมเกาะผมอยากได้ระเบิดกับซ่อมเกาะ
เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
ด้านล่างด้านล่างอยู่ด้านล่างระเบิดด้วย
ซ่อมเกาะ5 กล่องอ่ะพี่เดช
มาได้แล้วได้แล้วเออสวยสวย ขยับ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  ขยับไปเล่นข้างหน้าเลย
ตรง mark มีตัวนะ mark บนอะ
ไปตรงนั้น
mark บนมีตัวนะ
เอ้ยเหมือนมีซ้ายมีตัวเลยว่ะซ้ายมีตัวนะนี่ตรงตะลิงเอ้ยมีตัวจริงมีตัวจริง เจ็บเจ็บเจ็บตัวกระทะแตกกระทะแตก
ดาวหู ก่อนหลุดอะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ก็ต้องว่า
ตัวทองตัวทอง
สอง
มันชุบตัวเองมันชุบตัวเองซ้ำหน่อย
อะไรพี่เดช
Team Wipeout.
ซ้ำแล้ว
มีตีนขึ้นมาพี่ เฮ้ยบนฟ้ามองบนฟ้าหน่อยบนฟ้ามีตัวเพิ่งเกิด
มันอยู่บนตู้อะเด็ไอตรงตู้ที่มันคุมกันไว้อะ
ใช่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  ประตูวับอยู่ที่ผมนี่นะ
ผมมีอยู่ได้แล้วได้แล้ว ซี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 ไว้ไว้ไว้
เฮ้ยมัน warp ไปหามัน warp ไปหาใครไม่รู้ อุ้ยบ้านหน้าผมสองตัว จะดาวพี่บ้านนี้สองสามตัวเลย
พบศัตรูแล้ว
ค่อยๆเล่นนะไว้เล่นด้วยกันนะเล่นด้วยกันนะ
ข้างบนดู
ลงมาแล้วขวา
ตรงไหนวะ อ๋อบนบ้านบนบ้านเห็นป่ะบนบ้านอ่ะ
ไปตรงนั้น
โดนแฟดพี่โดนแฟด
เห็นแล้วพี่
อุ้ยเฮียโดนสนายยิงว่ะนิดหนึ่งนะคันยาก่อน
สองตัวเลยบนบ้านอ่ะบนบ้านสอง บ้านหนึ่งพี่
โอเคโอเค
เอ้ยมันไม่หาโลมานะโลมาตัวหน้าตัวเองอ่ะ
ลงมาลงมาขึ้นลงมาขึ้น
ประตูวาร์ป
บ้านเอง
เฮ้ยดาวหนึ่ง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 ตรงพี่ดาวหนึ่ง ดาวสองดาวสอง ในบ้านมีอีกตัวในบ้านมีอีกตัวได้ยินเสียงเท้าใช่ป่าวะ
โอ้ได้
ไม่ใช่นี่ว่ะ เอ้ยมีจริงด้วยซ้ายมือ สวย
แต่สองจะดาวแล้วพี่ หันหลังไปยิงหน่อยติดตัวเมียแล้ว
โอเคโอเค ขอบบ้านฝั่งนู้น
เจ็บเลยอ่ะ ใช่ใช่พันยาอยู่
หมด
สวย
เฮ้ยมาเลยว่ะ
อาหมดกินเงี้ยว
8บูแล้วว่ะ8บูแล้ว